สวัสดีค่ะเพื่อนๆสาวไทยพูดไปเรื่อยเรื่องจีนนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่เมืองนานจิงนะคะ นานจิงเนี่ยสามารถเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ถึง 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ จากเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ วันนี้เราชวนเพื่อนๆมากินอาหารขึ้นชื่อของเมืองนานจิงนะคะ นานจิงเนี่ยนะคะเคยถือว่าเป็นราชธานีเก่านะคะ มาตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซ่งนะคะ แล้วก็ราชวงศ์หมิงก่อนที่จะย้ายขึ้นไปตรงที่เป่ยจิงนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นราชธานีหรือเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่งในช่วงของการปกครองในยุคสาธารณรัฐจีนนะคะ สิ่งแรกนะคะ อาหารที่เราจะพาไปกินวันนี้เป็นอาหาร local นะคะ คุณป้าเขาก็มาตั้งตรงนี้เลยแล้วเราก็ดูกันมันเหมือนคล้ายๆกับแพนเค้กนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพริกใส่โน่นนี่นั่นใส่ไข่ แล้วก็ที่เห็นเป็นแท่งๆก็คือใส่ปาท่องโก๋นะคะ เข้าไปด้วยปาท่องโก๋เขาใหญ่สะใจมากเลย ใส่เข้าไปเลยแล้วก็พัน กินปุ๊บคืออิ่มจุกมาก ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของขึ้นชื่ออันที่สองนะคะป๊าป๊าเขาบอกว่าเธอต้องลองนะ ก็เลยอ่ะโอเคกินก็กิน อารมณ์มันจะคล้ายๆกับ เหมือนแพนเค้กอะค่ะ ก็คือใช้แบบ เค้กเหมือนใช้แบบตัวที่มันเป็นแผ่นเหมือนแป้งเครปนะคะ เข้าไป แล้วก็สอดไส้ข้างในก็จะเป็นพวกหมูพวกไข่แล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสเข้าไป
每个夜晚想你想的没时差，思念像拨不通的电话，却想一直打。
ได้มาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็อร่อยอยู่ แต่ก็ไม่ได้อร่อยมาก <laughs> โอเค แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปกินของดีอันต่อไปนะคะ มันจะอยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็คือ น้ำข้าวโพดนะคะ โอเค ดูคิวซะก่อนนะคะ อร่อยไม่อร่อย popular ขนาดไหน คนรอต่อคิวเยอะมาก และร้านนี้ก็คือดังมาก อ่ะ เราก็ตามเข้าไป ช่วงนี้นะคะที่นานจิงก็คืออากาศหนาวมากเนาะ ตอนนี้ที่วันนี้นะคะ อากาศติด-5 องศานะคะ จะเห็นว่าทุกคนก็คือแต่งตัวกันเต็มมาก เพราะว่าอากาศหนาว เวลาเราดื่มเข้าไปก็โอเค ก็คือน้ำข้าวโพดนั่นแหละ แบบเข้มข้นเข้มข้น แล้วคนจีนเขาก็จะกินแบบร้อนๆมากๆ อันนี้นะคะก็คือถังหูลู่ที่แฟนบอกว่ามันค่อนข้างจะแบบใช้วิธีการทำที่โบราณ เคลือบแบบโบราณ น้ำตาลแบบโบราณอยู่นะคะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ ทริปของกินที่เมืองนานจิงค่ะ